คุณบอก คุณแบบ
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วพอดีเขาถามหาพี่ว่าพี่อยู่ไหนครับ
คุณเล่นจริงจัง
ใครอะ
เขาบอกว่าผมโปรดปรานคุณเหลือเกินผมคิดถึงคุณเหลือเกิน
เออไม่เนี่ย
ผมคิดถึงคุณมากณวันนี้
ตั้งตัวแล้วครับ200,000ละ ไอ้100,000
เอ้ยเจลงมาดิเดี๋ยวผมจะเอารถให้เขา
อะไรนะครับ
เอาตั้งตัวเราตั้งตัวนะ
เจ
ขอบคุณครับ
พี่แจ็ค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  พี่แจ็ค
ไม่หรอก
ผมมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์พี่พี่ดูนะพี่เดี๋ยวพี่เตรียมหันมาดูนะ
อ่ะ
จ๊ะเอ๋
<laughs>
จ๊ะเอ๋
เอาไปตั้งตัวนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
ก็คือถ้าเจอหน้าก็คือ
อยู่ตลาดกลางครับ
เจอหน้าคือใส่กันอย่างเดียวครับเอาง่ายๆคุณกับผมอะ
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
ผมไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัวคือไม่ได้กลัว
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ ผมอยู่กลางกลางอะคุณมาเอารถได้ไหม
เข้าใจไหมครับคือผมไม่ได้กลัวไงผมแพ้ผมก็เล่นได้อีกอะ
ก็ เล่นได้อีกเหมือนกันครับ
ไม่ผมว่า
ชิวๆอะ
แบบเบาๆเบาๆก็ดีครับบอสผมว่าเราต้องคุมไซต์งานอีก
อ่าได้ เร็วๆนะเดี๋ยว
ผมแพ้ผมเล่นได้อีกเรื่อยๆอะพรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวจะไปแล้ว
ได้ครับได้
ไซต์งานยังไม่เสร็จนะครับบอสผมว่าคงไม่มีเวลามา
หวังว่าเราจะเจอกันนะครับ
เอ้าคือคุณจะไม่เจอผมละ
อ๋อเจอครับก็บอกว่าหวังว่าเราจะเจอกัน
อะ
เจอที่ไหนครับเจอที่ไหน
เป็นไรอะพี่
อยากเจอที่ไหนล่ะครับ
เจอทุกที่ได้ไหม
ได้ครับได้
เอ๊เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวว่ากันคุณไปทำไซต์งานเถอะเดี๋ยวผมไปคุมต่อไหม
โอเคครับ
ไม่ต้องมาบ่อยก็ได้
ทำไมครับ
เปล่า
เอาว่าไงน้องอาเธอร์
ไอ้อาเธอร์มันไปแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้มันไปไหนไม่รู้เบิดรถแล้วมันก็ไปแล้ว
เอ้า
เอ้า น่าเล่นนะ
ไปเดี๋ยวเฮียสายแม่งแขเลยสัส น้องคิวมาน้องคิวมา เออ
บอสไป
เจอรอบหน้าผมไม่ออมมือให้นะบอกก่อน
ได้ครับ
ควรจะเป็นอย่างนั้นนะบอสผมว่าเพราะว่าเราต้องเอาเขาสักจริงๆสักทีครับ
ไม่ผมจะนะเขาไปแบบชิวๆอ่ะอนิเมะอ่ะน้องคิวก็เห็นใช่ปะล่ะ
ครับ
แค่วันนี้ผมไม่ได้เอาจริงไง รถเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยฟอร์ดเรนเจอร์เพื่อน
มาถูกวันซะด้วยเนาะ วัน
พูดเพราะ
เอ้า ตั้งหมอใครไปด้วยเนี่ย
เอา เอาไม่รู้กับเขามาด้วยติดรถมาด้วยขอติดรถมาด้วย เอาดีไม่เห็นจริงอะเนี่ยเอา
ทำดีครับทำดี
น้องคิวฝากคุยหนะครับ คุยเลยขาผมเลย
ครับอันนี้ใครครับเนี่ยอันนี้
ๆคุณเลขาคะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
ครับอันนี้ใครนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่
ฮัลโหลครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้
อ๋อคุณอยู่กาลากาครับเหรอ เฮ้ยเออ
อันนี้คุณอะไรนะพอดีว่าผมเจอผู้หญิงค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าแบบต้องรับหน้าเรื่องสายงานครับไม่หมายถึงว่าเรื่องสายงานครับเลย
อ๋อเยอะเยอะมากไหมคะ อ๋อ
จำไม่ได้
ชื่อเบิ้มครับ
แจ็คกูต้องเอารถไปให้เขาแล้วว่ะเพื่อนเพราะว่าเขาจะเช่ารถเพื่อน
อ๋อเจเบิ้ม
อะไร
คุณเบิ้ม
กระกลางเพื่อน
ต้อย
กระกลางเพื่อน
เฮีย
เป็นไงครับสบายดีไหมคุณเบิ้ม
สบายดีครับ
ครับผม อันนี้ไปไหนครับคุณเบิ้มหมายถึงว่าติดรถมาด้วยไปไหนหรือเปล่า
ไปทำอย่างอื่นครับก่อสร้างไม่ไหว
อยากทำอะไร
ยังไม่รู้เลย
นี่เปล่า
น้องคิวเบิกรถให้หน่อยครับ เฮ้ยมึงขับรถมีตาวะเนี่ยน้อง
อุ้ย
ไปก่อนนะคุณเบิ้มครับเดี๋ยวต้องไปคุมงานต่อ
ครับ
ไม่เบิกรถมาครับน้องคิว
บอสอาจจะไม่ค่อยว่าง
เออไป
เขาต้องจะ เฮ้ยมึงขับรถอะไรวะ
ขอโทษครับ
เฮีย มาเดี๋ยวผมขับเองน้องคิว
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
เฮ้ยมึงเอาเขาไปด้วยได้เปล่า คือเดี๋ยวกูจะไปแล้วเพื่อน
เดี๋ยวผมขับเองน้องคิวไปไหนมึงจะไปไหน
กูจะไปแล้วเนี่ยมึงเอาเขาไปด้วยนะ
ได้ได้เพื่อนได้เอาเขาไปได้มาดิ
พี่พี่พี่ไปกับเพื่อนผมนะพี่ ไปกับเพื่อนผมหน่อยเดี๋ยวผมจะไปแล้ว
ก่อสร้างกูไม่ไหว
ไม่ได้ไปก่อสร้าง
ให้คุณก็ไปช่วยกันดูงานไงเห็นไหมคุณเบิ้ม
ไปเออไปดูเขาไป
ไปดูธุรกิจที่ไอ้
ไม่เดี๋ยวผมจะไปแล้วเดี๋ยว ค่อยว่านใหม่
ได้ตังค์ไหมคะ
คือตอนนี้ผมต้องพักแล้ว
เอ๊ะ
เจ๊เลขอะไรไปเดี๋ยวผมให้ตังค์อ่ะไปกับเขาไปอ่ะเลขอะไรเลขอะไร
ตังค์เหรอครับ
838
เงินนะเมื่อไหร่ก็ได้ครับหาได้เมื่อไหร่ก็ได้
เนี่ยผมให้ไป 10,000อะพี่เอาไปไป
ขอบคุณครับ
แล้วก็ไปไปกับเขาอะ
เพราะที่สำคัญน่าจะเป็นเวลาที่อยู่ด้วยกันมากกว่า
อืมสวยน้องคิว
อยู่กับใครครับ
อ๋อหมายถึงว่าอยู่ดูงานอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไปนั่งหลังไหมครับ
โหลครับคุณวิทูลเดี๋ยวผมรบกวนฝากเข้าไปดูในไซต์หน่อยนะเพราะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วเขาทะเลาะกันอีกแล้วข้างในอ่ะ มีคนโทรมาหาผมเมื่อกี้ นะครับ เอาโฟร์แมนเข้าไปด้วยคนหนึ่งก็ได้ครับ สมศักดิ์ไง นั่นแหละครับนั่นแหละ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  โอเคครับได้ได้ เคลียร์รถหน้าทางเข้าหน่อยนะครับคือจอดกันเละเทะมากเลย
นะครับ
นี่ผม
คุณบอสลงก่อนเลยครับคุณเบิ้มลงได้เลยครับ
ไม่มีรถเหรอ จะไปกับผมเหรอ
ไปจอดรถ
ไปกับผมไปนะ
ทำไมทำไม่ได้ครับ
อะไรนะคะ
ทำไมถึงทำไม่ได้เอ่ย
คนมันเต็ม
คนในไหนครับคนในไซต์หรือคนในไทยที่เต็ม
อ่ะ พูดแหละ
<laughs> คนมันเต็มน้องคิวพาไปโรงพยาบาลหน่อยพาไปโรงพยาบาลหน่อยมันเต็มอ่ะ
ทำไม่ได้ครับ
ฮัลโหล
บอสไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวรอเลยครับเดี๋ยวผมเอารถมาให้
ได้ครับได้
ป่วยเหรอคะ
ฉีดยาได้นะครับบอสจะฉีดยาหรือว่าจะ
นอนโรงพยาบาลครับผมไม่ค่อยสันทัดกับใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่
ไปนอนโอเคได้ครับได้
อะไรนะครับเมื่อกี้
เขาน่าจะอยู่อีกไม่กี่วันแต่เข้างานไม่ได้
ป่วยเหรอคะ
ไม่ได้ป่วยครับปกติ มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เอา
ก็จะไปโรงพยาบาลก็ถามว่าป่วยเหรอ
เชิญครับบอส
เอาจะตายแล้วครับจะตายแล้ว
คุณเบิ้มเชิญครับ
ได้ครับได้
เป็นอะไร
ได้ค่ะแป๊บนึง
เป็นอะไรก็ได้ที่เขาไม่เอาครับ
ใครคะ
เป็นอะไรก็ได้ครับที่เป็นตัวจริงอ่ะเป็นได้หมดแหละ
เป็นตัวจริงของใครอ่ะ
ไม่รู้ครับพูดไปงั้นแหละครับพูดไปเรื่อย
สวัสดีปีใหม่นะคะ
โอ้โห บอกปีหน้าก็ได้ครับ
เอ้า เป็นไรอ่ะ
<laughs>
ก็เพิ่งเจอกันไหม ช้านี่ช้าหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ใช่คนรอก็พูดได้เนี่ยครับใช่ไหมล่ะ
อุ๊ย
อาจจะช้าไปก็ได้ครับคุณเบิ้ม
ไป
เดี๋ยวฝากไปให้นะเดี๋ยวฝากไปให้
ผมว่าเดี๋ยวพาไปสักที่หนึงแล้วกันครับที่จะได้คุยกันอย่างส่วนตัว
ได้ครับ
ไปไหนครับคุยอะไรครับ
เขาไม่อยากไปกับเราหรือเปล่า
อ่ะ
ไม่อยากไปด้วย
ไม่ครับเดี๋ยวจะพาไปที่ที่หนึ่งครับอาจจะแบบว่ามีแบบ moment แบบมิสแบบมิสอะไรกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไปนี่ให้ครับเดี๋ยวไปดูลาดราวให้ อาจจะแบบคุยกันอะไรกันหรือเปล่าครับ
ที่ที่ไม่ซ้ำกับใครอ่ะ
ไม่มีอยู่แล้วครับพี่ผมไม่ซ้ำกับใครอยู่แล้วครับพี่ผมไม่มีครับ
อ๋อครับ โอเคครับ
ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้วครับซ้ำกับคงซ้ำกับใครไม่มีครับ พี่ผมเขาไม่เคยมีสาวนะครับ
ใช่เหรอครับ
พี่มี
ใช่ครับใช่
เธอพี่มี
อ๋อคนหลังรถนี่เหรอครับ
ให้เขาคิดไปเลยว่าพี่มีอ่ะชิว
พี่นอคคิโอนะ
ๆพี่มีเยอะด้วย
อือหือ
เอ้า
4-5 ล้านคนอ่ะ
เอ้ยอันนี้จะประชดกันทำไมครับเนี่ย
ไหวไหวเหรอ
พี่เดินทางทุกวันเหรอน้อง
มีอะไรกันเปล่าครับประชดกันทำไมครับเนี่ยประชดกันทำไมครับ
ได้ไปชดกันทำไมครับ
มีรายการคืออะไรครับ
ประชดกันทำไมครับเนี่ยแบบก็มีหลายคนมีนู่นมีนี่หาเขามีทรงมีสาวประชดกันทำไมครับเนี่ย
เออ
มีอะไรกันเปล่าครับสองคนนี้
ไม่ได้ถามว่ามีแค่ถามว่าใช่เหรอแค่นั้นเอง
เล่นเกมจับผิดอยู่ป่ะครับเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้เล่นเกมจับผิดครับ ทำไมต้องไปชดอะครับอืม
ว้ายเอ้ยไปพี่ลินพี่เดี๋ยวเราไปสูบบุหรี่ข้างหน้าหน้าห้างเดี๋ยวพี่ สูบบุหรี่หน้าห้างกันแล้วเดี๋ยวมาแล้วไอ้เชิญ
คุณเบิ้มไปนั่งก็ได้ครับคุณ
ทอล์กก็เลยครับ
คุณเบิ้ม
ดูดาวเหรอครับนี่ตอนเช้านะ
ชิวๆพี่ผมว่าเราไปสูดอากาศข้างหลังด้วยพี่เดี๋ยวปล่อยให้หัวหน้างานกับ
คิวชอบน้องคิวชอบกูบอกเลยน้องคิวชอบจัดอะกูบอกเลยน้องคิวแบบเหมือนตรงเหมือนเจอคนตรงสเปคอะเอาง่ายๆคือน้องคิวเหมือนเจอคนตรงสเปคอะกูบอกเลยอาการอย่างออกอะอาการอย่างออกอะกูบอกเลย
แม่สาว คนนี้เขาคุยกันดีกว่า
อ่ะนั่งสิครับนั่งเลยครับ
นั่งเลยครับนั่งเลย เป็นไงบ้างคะ
เรื่องอะไรครับ
เรื่อง
ก็ไม่มีอะไรครับ เรื่อยๆชิว
สรุป4-5 ล้านคนจริงหรือเปล่า
ๆมีครับมีเยอะอยู่ รับได้ไหมครับ
อันนี้คือเรื่องจริง
รับได้ไหมครับ
รับได้เรื่องอะไรครับ
อ้าว ทุกเรื่องครับ
ก็ถ้ามีแล้วก็จะได้ไม่ยุ่งไงครับ
ทำไมครับ
ก็ของคนอื่นจะไปยุ่งทำไมล่ะ
ของทุกคนนะครับ ของทุกคนอะถ้าอย่างเงี้ยถ้าผมเป็นของทุกคนนะ
เป็นของทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นคนชอบแบ่งปันรอยยิ้มครับ
อันนี้คือเป็นอะไรอะเป็นของทุกคนอะ
<laughs> เป็นไปเรื่อยครับเขาอยากให้เป็นอะไรก็เป็น
ตอนฝันได้เป็นตัวจริงพอตื่นได้เป็นสำรอง
ทำไมครับ ก็มันจะเป็นของคนอื่นได้ไง ยังไงครับมันจะเป็นของคนอื่นได้ยังไง
อ้าว ก็บอกว่าเป็นของทุกคน
ไม่ใช่คนมีเจ้าของนะครับจะเป็นของคนอื่นได้ไง
ใครมีเจ้าของครับ
ไม่ได้ว่าใครก็แค่พูดเฉย
เอ้ยไปชดอะไรอีกปะเนี่ย
ๆไม่ครับไม่ได้ประชด
ประชดเก่งแล้วเนี่ย
ไม่ได้ประชดครับประชดตรงไหนคำไหนที่ประชด
เดี๋ยวก็มี4-5 ล้านคน เดี๋ยวก็บอกให้คิดไปเอง ให้เขาคิดอย่างนั้นแหละ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร แต่ก็มีจริงครับมีจริง
มีจริงนี่คือ
มีบ้างครับบางเวลาเวลาที่เหงา
เหงาทุกวันเลยปะคะ
อันนี้คือเป็นอะไรครับอันนี้คืออาการออกเหรอครับหรือว่ายังไง
อันนี้เขาเรียกว่าอาการเหรอ
ใช่ครับ วัยรุ่นครับพูดกันอย่างนี้แหละครับวัยรุ่นอะ ก็มี ถ้าแบบว่ามีอยู่แล้วแล้วแบบ ไม่ใช่มีอยู่แล้วดิ ถ้าสมมติว่ามีอ่ะ
อันนี้คือเรื่องสมมติหรือเรื่องจริง
อ่ะเรื่องจริงก็ได้ครับมีอยู่แล้วก็แล้วเป็นไงครับทีนี้
มีอะไรครับ มีแฟนเหรอ
ไม่ใช่ครับ มีสาว
แล้วมีอะไรอ่ะ มีสาวอยู่แล้ว
มีลูกปั่นนะมีเรื่อยๆอ่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับโสดไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ปกติ
ก็ปกติครับ
ก็มีจริงครับก็มีจริงก็บอกว่ามีจริงแค่นั้นเอง
อันนี้อยากจะบอกอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
บอกอะไรครับ
ย้ำจังเลยว่ามีจริงมีจริงเนี่ย
เอาก็บอกไว้ไงครับว่ามีไม่ได้โกหกนะ
ให้เตรียมใจไว้เหรอคะ
เตรียมใจทำไมครับ เตรียมใจเรื่องอะไร
ถามด้วยนะว่ารับได้หรือเปล่า
ใช่ก็ต้องถามไงครับเผื่อรับไม่ได้
มีคนรับได้ด้วยเหรอคะ
มีครับมี
อ๋อ
ดีครับ
กี่คนคะ ที่บอกว่ามีเนี่ยกี่คน
มีสองคนครับ
ฮะ
กูหล่อจัดอะ
สองเลยเหรอ
กูหล่อจัดอะดอกเนี้ยกูบอกเลยกูหล่อจัดอะ ใช่ครับ
อันนี้มีมานานหรือยังคะ
มีมา3 ปีแล้วครับ
ก่อนที่เราจะรู้จักกันอีกเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมวันนี้มาบอกคะ
อ๋อเห็นถามไหมก็เลยบอก
อ๋อ
เพราะไม่ได้โกหกใครอยู่แล้วครับมีก็บอกว่ามีผมไม่อยากโกหกใครอยู่แล้ว
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
ไข่แม่งโทรหากูอีกแล้ว
พี่ชายข้าฝากข้าวไว้ให้ท่านแล้วนะกับพี่ชายรองอ่ะ
เออว่าไง โอ้ thank you มาก
ครับพี่
เออ รับไม่ได้เหรอครับรับได้ไหม
เรื่องที่มีสาวสองคนอะนะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นอะไรกันอะ
เป็นอะไรคันไม่หมอไม่ได้เป็นยังไม่ได้คัน
เป็นอะไรกัน
ยังไม่ได้คันอะไรเลยครับตอนนี้ <laughs>
เป็นสาวนี่คือเป็นอะไรอะ
ก็เป็นผู้สาวครับ
อันนี้เป็นบังเหรอคะ
ไม่ครับ ก็แค่อยากเปิดประสบการณ์ตัวเองเฉยๆครับ
อ้าวสองคนแล้วแบ่งเวลากันยังไง
ก็ไม่แบ่งครับก็พร้อมกัน จะให้โกหกหรือให้พูดความจริงอะครับก็เนี่ยก็พูดความจริงถ้าโกหกก็คงจะไม่ชอบ
ครับ
แล้วรู้สึกไงครับ
รู้สึกงงครับ
งงกันเรื่องอะไรครับ
ยังคิดอะไรไม่ออก อันนี้คือจะถามว่ารับได้ไหม ถูกไหม
ไม่ได้ต้องการคำตอบครับรู้แล้วว่ารับได้ครับ
ฮะ รู้อยู่แล้วว่ารับได้
ใช่ครับ ไม่ให้เลือกอยู่แล้ว
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะ
ไม่ให้เลือกอยู่แล้วครับ
ไม่ให้เลือก
ใช่
แปลว่า
ก็มีคำตอบอยู่แล้วครับ
คำตอบว่า
รับได้ไงครับ
ถ้ารับได้แล้วเรายังไงต่อคะ
ก็ไม่มีอะไรครับก็รับได้ก็ปกติ
ที่มาถามว่ารับได้หรือไม่ได้นี่คือจะเอาไปเป็นคนที่สามหรือว่ายังไง
โอ้ยทำไมคิดงั้นล่ะครับ อืม
ก็ถ้าไม่ได้คิดอะไรจะมาถามทำไมว่ารับได้หรือไม่ได้
เอ้า ถามไปงั้นแล้วถามเป็นพิธีเฉยๆแต่ก็ต้องรับได้อยู่ดีครับ
เอ้ยก็ต้องรับให้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้ารับไม่ได้ล่ะคะ
รับไม่ได้ก็ต้องรับได้ครับ
โอเคค่ะ
เพราะไม่มีช้อยอื่น มีแค่ช้อยเดียวครับอันนี้ ไม่มีใครเป็นที่หนึ่งสองสามครับเพราะเป็นที่หนึ่งร่วมกันหมดเลย กูได้เฮี้ยจริงๆเลย
แปลว่าสามคนเหรอ หนึ่งสองสามแต่เป็นที่หนึ่งร่วมกันหมดเลย
แต่ไม่มีอันดับครับเพราะเป็นที่หนึ่งร่วม
แล้วก็รักเท่าๆกันหมดเลย
ใช่ครับ รักเท่ากัน หรือว่ามีหนุ่มเข้ามาจีบเราหรือเปล่า ปันใจเขาไปแล้วหรือเปล่าครับ
ไม่เอามาจากไหนคะ
อะไรนะครับ
อันนี้ไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ครับถามดูเผื่อมี
ไม่ได้มีครับ
ดีแล้วครับดีแล้วดีแล้วดีแล้ว มีคนจ้องเยอะครับอย่าไปมีเลย พวกนิสัยดีๆมัน
ใครจ้องคะ
นิสัยไม่ดีเยอะครับ
อ๋อพวกนี้ใส่ไม่ดีเยอะเนาะ
ใช่ครับ
แล้วคนดีๆอยู่ไหนคะ
นี่ครับยืนอยู่นี่ไง <laughs> คนที่ดีขนาดนี้เขาพร้อมเป็นของคุณนะคุณเบิ้ม ไม่ดีเหรอครับไม่ดีตรงไหนถ้างั้นอะ
ตอนที่เถียงกันเรื่องที่ผับ เหมือนเคยพูดว่าไม่เคยบอกนะว่าเป็นคนดีอ่ะ ไม่ใช่เหรอคะ
ดีบางเวลาเร็วบางเวลาครับ สถานการณ์มันบังคับ
วันนี้คือดีเลย
ใช่ครับวันนี้เป็นคนดี
น่าสนใจ
เอ้า
แล้วอีกสองคนอยู่ไหนคะ
อีกสองคน ทำงานครับ
ก่อสร้างเหรอ
ไม่ครับเขาบินไปทั่วครับ เขารับจ็อบเสริม
แล้วสองคนนี้พอหรือยังคะ
ยังครับ
แล้วสามคนพอหรือยังคะ
เออคิดดูก่อนครับ แต่ก็ต้องไปคุยกับเขาก่อนนะครับ
คุยกับใครคะ
คุยกันอีกสองคน
ใครคุยคะ
ก็คุยทั้งคู่อะครับ
คุยว่า
คุยว่าเรา
จะมีคนที่สามอย่างนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้คือนับรวมไปแล้วเหรอคะ
ต้องไปคุยก่อนครับจะไม่นับครับ ให้เกียรติอยู่ กูแบบกูเหมือนพวกดาราพวกแบบตัวท็อปอะกูเหมือนพวกตัวท็อปอะเอาง่ายๆตอนเนี้ย
แต่ถ้าเขาไม่โอเคก็จะบอกว่าไม่มีตัวเลือกอีกแล้วหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ต้องรับได้หรือเปล่า
หยอกเล่นครับไม่มีอะไรหรอกหยอกเล่นเฉย
ไม่มีหรอกครับหยอกเล่นอ่ะ
ๆหยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่น
พูดมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
เชื่อเหรอครับอันนี้
มันไม่มีเรื่องสมมุติหรอกค่ะ
สมมุติขึ้นมาเฉยๆครับ ว่าง โอเคอยู่ไหมครับ
คิดอะไรนิดหน่อย
คิดอะไรครับ
คิดไปเรื่อย ว่าทำได้จริงๆเหรอ
ยังไงครับ
มีจริงๆเหรอ
ไม่มีครับก็หยอกไปเล่นหยอกเล่นไปงั้นแหละ
เป็นอิสลามเหรอคะ
ทำไมครับ
ถามเฉย
หยอกเล่นครับอย่าไปคิดเยอะเลยแค่ปั่นเล่นเฉย
เสียงไม่ได้ดูปั่นนะ
ๆก็เสียงก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ อยากแบบนี้ครับ อยากเข้าแบบเวลาแบบเขาแต่งงานเขาแต่งกันคู่เดียวใช่ไหมครับ แบบสองคนอยากเข้าแบบห้าคนครับ
อะไรห้าคนคะเจ้าสาวเหรอ
เจ้าสาวสี่ครับ
สี่เลยเหรอ
ใช่ครับ ความฝันครับในวัยเด็ก <laughs>
ก็มีแล้วสองถูกไหม เหลืออีกสองถูกไหมคะ
ถ้าแต่งก็แต่งงานใหญ่ครับไม่ชอบงานเล็กอะ แบบแต่งพร้อมกันเลยห้าคน <laughs> ได้ไอ้เฮียนี่ปั่นกูได้กูส่งโลให้มันก่อน
ขาดอีกสองเนาะ ความฝันก็เป็นจริงแล้วเนาะ
อ๋อนี่พูดคือนี่ที่เชื่อหมดเลยครับ
เนี่ยครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
อ๋อก็คือปฏิเสธไปแล้วเนาะในตัวคำพูดแบบนี้
ก็เป็นกำลังใจให้ไง
โอเคครับเข้าใจคำตอบละ